ไปครับ
ไปที่ท่านอดิศรนะครับผู้ช่วยคปภนะครับท่านผู้ช่วยอดิศรครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณถนอมครับสวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ครับก็
ครับ
มีคำถามนะครับวันก่อนที่คุยท่านผู้ช่วยเลขานะครับเรื่องของบริษัทเอเชียประกันภัย
อืม
นะครับซึ่งล่าสุดนี่กระทรวงการคลังเพิกถอนใบอนุญาตไปเรียบร้อยแล้วเอาสาเหตุอีกทีครับท่านครับที่ทางคลังเขาเพิกถอนใบอนุญาตเนี่ยครับ
สาเหตุจริงๆมีสองประเด็นนะครับก็คือเรื่องฐานะการเงิน กับการดำเนินการนะครับจริงๆบริษัทเนี่ยดำเนินการฝ่าฝืนกฎหมายหลายข้อนะครับแต่สาระสำคัญอย่างยิ่งที่สุดก็คือเรื่องฐานะการเงินนะครับกับสภาพคล่องนะครับเพราะว่าในคำสั่งหยุดรับประกันชั่วคราวเนี่ยนะครับเป็นการมองไปข้างหน้าแล้วเห็นแล้วว่าบริษัทจะขาดสภาพคล่องในการจ่ายสินไหมนะครับรวมทั้งมีมีการกำหนดว่าให้บริษัทเนี่ยเพิ่มทุนนะครับหรือหาผู้ร่วมทุนใหม่นะครับเพื่อเพิ่มสภาพคล่องแต่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นได้ว่า
ครับ
ไม่มีความคืบหน้าที่ชัดเจนนะครับในเรื่องของการเพิ่มทุนไม่มีการประชุมผู้ถือหุ้นไม่มีการ พูดถึงผู้เข้าที่จะมาร่วมทุนใหม่นะครับแล้วก็เคลมก็ยังคงเข้ามานะครับสภาพคล่องของบริษัทในการจ่ายเนี่ยก็ลดลงเรื่อยๆนะครับ สำนักงานเองเนี่ยนะครับก็ได้เรียนทางบอร์ดคปภนะครับจนบอร์ดคปภเนี่ยนำเรียนท่านรัฐมนตรีว่านะครับ ถ้าเราปล่อยสถานการณ์อย่างนี้ต่อไปโดยไม่มีการเพิ่มเพิ่มเงินเข้ามาเนี่ยนะครับก็จะทำให้ประชาชนเนี่ยไม่สามารถเรียกร้องสินไหมได้นะครับบริษัทก็จะ
ครับ
ครับ
ไม่มีทางจ่ายเคลมนะครับวิธีการที่ดีที่สุดเพื่อให้ประชาชนทุกคนได้รับความคุ้มครอง ก็จำเป็นต้องเสนอให้เพิกถอนนะครับใบอนุญาตนะครับเพื่อ กลไกของกฎหมายเนี่ยนะครับจะมีกองทุนประกันวินาศภัยเข้ามาดูแลผู้เอาประกันทุกคนครับ
ครับ ทีนี้ผู้ที่ได้รับผลกระทบก็ขออนุญาตแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับท่านครับก็คือก็จะเรียกว่าเจ้าหนี้ก็ได้ถูกไหมในสถานะนะครับก็คือหนึ่งก็คือ
ครับ อ่าเป็นเจ้าหนี้ตามสัญญาประกันภัยครับ
ตามสัญญาประกันภัยซึ่งหนึ่งก็คือคนที่เสียหายแล้วจะต้องได้รับเงินตามกรมธรรม์กับสองก็คือคนที่ทำประกันเอาไว้นะครับแล้วก็อยู่อยู่ในช่วงเวลาประกันยังไม่เกิดความเสียหายนะครับคน
อือฮึ
ครับ
สองกลุ่มนี้จะได้รับการดูแลอย่างไรครับท่านครับขอกลุ่มแรกก่อนครับที่เสียหายแล้วจะต้องได้รับการ ดูแลตามกรมธรรม์เนี่ยครับท่านครับ
คือบุคคลที่ได้รับความเสียหายแล้วนะครับก็ยังแยกออกไปเป็นสองกลุ่มอีกนะครับก็คือกลุ่มที่ได้ยื่นเรียกร้องกับบริษัทประกันแล้วนะครับ
ครับ
ในช่วงเวลาที่เจ้าพนักงานของเราเนี่ยเข้าไปดูแลนะครับในการจ่ายเงินต่างๆเนี่ยนะเราก็มีการรวบรวมประมวลเอกสารต่างๆเอาไว้นะครับแล้วก็พยายามจัดคิวและอย่างที่เรียนว่าพยายามทยอยจ่ายเงินให้มากที่สุดนะครับเท่าที่ทำได้นะครับจ่ายเงินออกไป แปดร้อยกว่าล้านนะครับแล้วก็จ่ายไปหมื่นกว่ารายนะครับแล้วก็เรียงตามลำดับเอกสารทั้งหมดที่ส่งไว้ที่บริษัทเนี่ยนะครับเรารวบรวมแล้วส่งมอบให้กองทุนเลยนะครับท่านไม่ต้องทำอะไรนะครับในกรณีที่ท่านเกิดเคลมแล้วและยังไม่ได้ยื่นนะครับตอนนี้กองทุนเข้ามารับช่วงเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถยื่นได้ที่กองทุนประกันวินาศภัยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับสำนักงานของกองทุนเนี่ยจะมีอยู่ที่ ตรงถนนวิภาวดีที่เดียวนะครับตอนนี้คปภ.ก็เข้ามาช่วยด้วยนะครับโดยรับมอบอำนาจจากกองทุนนะครับสำนักงานคปภ.ทั่วประเทศนะครับจะอำนวยความสะดวกให้นะครับถ้าเคลมยังไม่ได้ยื่นยื่นที่สำนักงานได้เลยครับ
อืมสำนักงานสาขาทั่วประเทศของคปภนะครับท่านครับหรือว่าที่ส่วนกลางก็ที่ตึกชินวัตรสามนี่ใช่ไหมครับตรงวิภาวดีนะครับ
ครับครับเราจะประสานงานให้ครับ ชินวัตรสามนี่คือของกองทุนเลยใช่ครับ
ของกองทุน
วิภาวดีของกองทุน นะครับ
หรือหรือมีช่องทางติดต่อออนไลน์ไหมครับหรือต้องมายื่นโดยตรงครับท่านครับ
เอ่อ มีเว็บไซต์ของกองทุนครับ
ครับ
เข้าเว็บไซต์ของกองทุนอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางทีม
ครับครับ search เข้าไปนะครับกองทุนประกันวินาศภัยนะครับเขามีช่องทางติดต่อครับ
มีช่องทางติดต่อนี่ก็คือกลุ่มกลุ่มแรกที่ที่ได้กลับเสียหายและจะต้องได้รับการชดเชยตาม
ครับ
ตามข้อตกลงกรมธรรม์นะครับแล้วก็กลุ่มที่ทำประกันเอาไว้นะครับประกันรถยนต์ประกันใดๆก็ตามยังไม่เกิดความเสียหายนะครับ
ครับครับ
กลุ่มนี้ล่ะครับท่านทำไงครับท่านครับ
เอ่อณเวลานี้นะครับสำหรับผู้ประกันที่ยังไม่เกิดความเสียหายนะครับโดยโดยกลไกของกฎหมายปกติเนี่ยนะครับถ้าเกิดบริษัทเนี่ยถูกเพิกถอนนะครับแล้วก็ไม่มีกลไกรองรับเลยนะครับโดยหลักการทั่วไปกองทุนของทุกประเทศทั่วโลกก็จะยกเลิกสัญญาแล้วคืนเบี้ยให้นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับในประเทศเรานะครับคปภ.กับสมาคมประกันวินาศภัยก็พยายามจะประสานความร่วมมือกันนะครับและตอนนี้เนี่ยนะครับสำหรับกรมธรรม์รถยนต์นะครับ
อืม
หรือกรมธรรม์ประเภทอื่นทั้งหลายนะครับยกเว้นกรมธรรม์โควิดเนี่ยนะครับที่ยังไม่หมดอายุเนี่ยนะครับก็ สามารถที่จะเปลี่ยนนะครับบริษัทไปที่บริษัทใหม่ได้นะครับโดยที่เขาก็จะคำนวณนะครับ ตัวเบี้ยที่เราเอ่อยัง ตัวเบี้ยที่เรายังไม่รับความคุ้มครองเนี่ยนะครับเพื่อจะเปลี่ยนไปยังบริษัทใหม่ได้ครับก็ตอนนี้มีบริษัทร่วมโครงการเอ่อสิบสามแห่งเท่าที่ผมทราบล่าสุดนะครับซึ่งเป็นบริษัทที่สมาคมเองกับคปภ.เองเนี่ยคัดเลือกแล้วว่ามีพื้นฐานในการเงินที่มั่นคงนะครับ เพื่อจะให้รองรับความเสี่ยงเหล่านี้นะครับพวกการเลือกได้จากบริษัทที่เข้าร่วมโครงการนะครับรายละเอียดอยู่บนเว็บไซต์คปภ.ครับ
อันนี้ต้อง
ครับ
ก็สมมติสมมุติว่าประกันสามร้อยหกสิบห้าวันตอนนี้ก่อนจะครบอายุประกันเหลืออยู่สักยี่สิบวันก็ก็ก็จะเอาเฉพาะในส่วนที่เหลือถูกไหมครับท่านครับ
ใช่ครับใช่ครับก็ก็จะคิดในเบี้ยเบี้ยในส่วนที่เหลือนะครับแล้วก็
ครับ
เอาเอาไปที่ทำประกันที่ใหม่ครับ
จะประกันที่ใหม่หรือจะขอเงินคืนได้ไหมครับ
หรือจะขอเงินคืนก็ได้ครับการขอเงินคืนนี่เป็นเป็นเรื่องปกติเลยแต่ว่าเราก็พยายามจะจะเพิ่มทางเลือกให้ผู้ประกันนะครับ
การขอเงินคืนนี้ก็คือจะได้เฉพาะในส่วนที่เหลืออยู่หรือว่าจะได้ทั้งหมดครับ
ใช่ครับ ในในส่วนเบี้ยที่เป็นสัดส่วนที่ยังไม่ได้รับความคุ้มครองครับสมมุติว่าเราซื้อไปสิบสองเดือนนะครับแล้วก็
ครับครับ
คุ้มครองไปแล้ว หกเดือนแล้วกัน นะครับก็จะเหลือเบี้ยอยู่ครึ่งหนึ่งนะครับ
ครับ ก็จะเราจะได้ในส่วนที่เหลืออยู่
ครับครับในส่วนของโควิดก็ก็เป็นลักษณะเดียวกันถ้าจะคืนเบี้ยก็จะเป็นเบี้ยส่วนที่เหลืออยู่นะอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับในส่วนของประกันโควิดจะมีบริษัท
หรือ อืม
นะครับทิพยประกันภัยนะครับเข้ามาเสนอนะครับความคุ้มครองแบบใหม่นะครับเป็นประกันโควิดแบบคุ้มครองโคม่า สามแสน บาทในเบี้ยสามร้อยนะครับผู้ประกันก็สามารถจะเลือกที่จะทำกับทิพยะก็ได้หรือว่าจะขอคืนเบี้ยก็ได้ครับ
ครับ ครับ
ครับ
ถ้างั้นถ้าจะสรุปว่าผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการเพิกถอนใบอนุญาตของบริษัทเอเชียประกันภัยเนี่ย ได้รับการช่วยเหลือทุกคน พูดถูกไหมครับท่านพูดได้ไหมครับหรือยังไงครับ
ครับครับผมผมผมเรียนอย่างนี้ครับว่าเราพยายามที่สุดนะครับเท่าที่กรอบของกฎหมายและทุกอย่างจะทำได้
ครับ
นะครับด้วยความร่วมมือของภาครัฐเองกองทุนเองภาคธุรกิจเองนะครับก็ยืนยันว่าทุกคนที่มีเคลมแล้วนะครับ จะได้รับเงินค่าสินไหมแน่นอนนะครับตามระบบระเบียบที่กองทุนกำลังดำเนินการอยู่นะครับทุกคนได้รับความคุ้มครองแน่นอนสำหรับคนที่ยังไม่ได้เกิดสินไหมนะครับก็มีทางเลือกนะครับถ้าต้องการเบี้ยคืนก็ยก คืนเบี้ยไปถ้าต้องการเปลี่ยนบริษัทใหม่นะครับก็จะมีทางเลือกต่างๆนะครับซึ่งเราเรา เราจะจัดการให้บนเว็บไซต์นะครับจะเห็นรายชื่อบริษัทนะครับสิบกว่าแห่งนะครับที่เข้าร่วมโครงการครับ
ครับ ถ้าเสียหายแล้วจะต้องได้รับสินไหมทดแทนอันนี้ได้เต็มจำนวนตามเงื่อนไขกรมธรรม์ทุกคนพูดถูกนะครับท่านครับ
ผมเรียนอย่างนี้ครับปกติเนี่ยกองทุนเนี่ยนะครับคุ้มครองตามความเสียหายที่แท้จริงไม่เกินหนึ่งล้านบาทนะครับเพราะตั้งขึ้นเพื่อเพื่อดูแลผู้ประกันรายย่อยนะครับไม่ได้คุ้มครองพวก
ครับ ครับ
บริษัทคอร์ปอเรทใหญ่ๆอย่างไรก็ตาม สินไหมอย่างโควิดเนี่ยนะครับของบริษัทเอเชียเนี่ยนะครับ จะมีเจอจ่ายจบประมาณ ห้าหมื่น นะฮะส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นแล้วก็มีชดเชยรายวันซึ่งรวมกันแล้วส่วน ส่วนมากโดยเฉลี่ยก็อยู่ประมาณ หกหมื่น บาทเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เกินหนึ่งล้านทุกคนได้รับเต็มแน่นอนครับ
อืมอ๋อเพดานสูงสุดอยู่ที่หนึ่งล้านอ่าต่อรายต่อรายถูกไหมครับท่านฮะ
ครับ ครับ ต่อต่อต่อรายครับต่อรายครับ
ต่อรายเพราะงั้นทุกคนก็ไม่เกินเพดานก็จะได้ครบตามจำนวนนั้นเลยถ้าอย่างนั้น
ครับทุกคนจะได้รับการดูแลครับ
อืมนะครับเพราะฉะนั้นก็ ใครที่สอบถามเรื่องนี้อยู่นะครับจะติดต่อที่ไหนอย่างไรนะครับก็เข้าเว็บไซต์ไปที่กองทุนประกัน วินาศภัย
อืม
ครับหรือไม่ก็ติดต่อสำนักงานคปภ.ทั่วประเทศหรือไม่ก็โทรสายด่วนหนึ่งหนึ่งแปดหกครับ
ครับเอ่อโอเคท่านมีอะไรจะเพิ่มเติมตรงนี้ไหมครับเพื่อจะแจ้งให้พี่น้องประชาชนได้ทราบโดยทั่วกันอีกครั้งหนึ่งครับเชิญเลยครับ
คือผมต้องเรียนว่า ในสถานการณ์นะครับที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับ เราพยายามเต็มที่นะครับแล้วก็พยายามจะให้บริษัทเนี่ยจ่ายเงินทั้งหมดนะครับเท่าที่เขาทำได้นะครับณเวลาหนึ่งนะครับเมื่อมีความจำเป็นนะครับจะต้องเอ่อเพิ่ม นะครับผมเรียนว่าการเพิกถอนใบอนุญาตเนี่ยนะครับตัดสินใจนะครับท่านรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีเนี่ยตัดสินใจบนผลประโยชน์ของผู้ประกันแล้วก็ประชาชนทุกคนนะครับเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้รับผลกระทบจากการที่
ครับ
บริษัทต้องปิดกิจการน้อยที่สุดครับ
ครับผมเอาละครับท่านครับขอบพระคุณอย่างมากนะครับไม่มีบริษัทอื่นที่งอนแง่นไม่มีนะท่านนะหรือยังไงครับ
เอ่อณเวลานี้จริงๆบริษัทที่เอ่อเอ่อทำประกันเกี่ยวกับโควิดที่ได้รับผลกระทบเนี่ยนะครับเอ่อคปภ.เนี่ยกำลังเปิดมาตรการที่ให้ผ่อนปลนในเรื่องบางอย่างนะครับเพื่อจะให้เขามีความสภาพคล่องมากขึ้นครับเรากำลังดูแลอยู่นะครับแล้วเราเชื่อว่า
ครับ
ครับ
ถ้าสถานการณ์ของโรคเอ่อโรคระบาดเนี่ยนะครับไม่ได้รุนแรงกว่านี้นะครับเชื่อว่าทุกบริษัทก็ยังคงไปได้อยู่ครับ
ครับผมขอบพระคุณครับท่านครับสวัสดีครับ
อืม ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับท่านอดิศรพิพัฒน์วรพงศ์นะครับผู้ช่วยเลขาธิการสายกฎหมายและคดีของกปภ.นะครับ
อืม